หือ หือ พี่น้อง พี่น้อง ย่าสุภาพนามวงศานะคะ เพิ่นได้มีการแชร์คลิปของช่องสาวนิดพลานชัยไปนะคะสำหรับย่าสุภาพ แม่ของบอสโจนี่ละนะคะ นี่แหละเป็นจังไดเพิ่นได้มีการแชร์คลิปของสาวนิดพลานชัยไปนะคะ เห็นบ่พี่น้องนะคะ ในมื้อวานนี้สาวนิดพลานชัยได้มีการเฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งไปนะคะว่าย่าสุภาพโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากพี่น้องนะคะเมื่อวานนี้ช่องสาวนิดพลานชัยหลังจากที่ได้เฮ็ดคลิปนี้ไปก็บ่คิดว่าย่าสุภาพเพิ่นสิได้มีการออกมาแชร์นะคะ ดีใจได้พี่น้อง รู้สึกดีใจเด้นะคะ นี่แหละนะคะก็ เป็นจังใดนะคะพ่อนี่ล่ะได้มีทางคนที่เฮาเฮ็ดเข้าไปแล้วเพิ่นได้มาแชร์เฮามีกำลังใจเด้พี่น้องเฮามีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปมีกำลังใจในการเฮ็ดงานต่อไปนะคะสำหรับมื้อวานนี้พี่น้องทางนั้นแอดมินก็ได้มีการเฮ็ดคลิปคลิปนึงไปนะคะว่าย่าสุภาพเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเพิ่นก็ได้มีการชื่นชมหลานสาวเพิ่นอยู่บ่อยๆพี่น้องนะคะเพิ่นก็ว่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยร้อยล้านพะนะพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็ว่า เอฟ ซี มาหลายคักในมือบวงสรวงหนังคายอ้อเว้าแล้วคนคิงลุกเป็นตาดังบอพะนะพี่น้องสำหรับโพสต์โพสต์นี้นะคะแล้วก็ย่าสุภาพก็ได้มีการ กอดลูกสาวพี่น้องนะคะได้มีการเข้ากอดลูกสาว หลายคนก็คือสิเห็นเอียงบางอย่างกับภาพภาพนี้นะคะเป็นภาพที่หลายคนมองแล้วมองอีกนะคะว่า ย่ากับหลานนี่ หน้าคือกันแห้งนะคะตอนนี้แห้งคือแล้วก็ตอนแห้งตอนเป็นสาวนี่แห้งคือคักได้พี่น้องตอนเป็นสาวย่าสุภาพนี่เพิ่นใส่สุดหมอลำเพิ่นแห้ง หน้าคืออุ๋งอิ๋งตอนนี้แห้งนะคะหลายคนก็ว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันแต่นี่ล่ะนะคะหลายคนก็ว่าเป็นตาขนคิงลูกอยู่นะคะย่าสุภาพกับอุ๋งอิ๋งหน้าคือกันแห้งพันนามพี่น้องนะคะนั่นละพี่น้องก็ถือว่า เป็นอ่าเป็นภาพที่น่ารักอีหลีเฮาก็อยากเห็นภาพแบบนี้บ่อยๆอยากจะเห็นย่ากับหลานได้กอดกันนะคะนะคะสำหรับย่าสุภาพเพิ่นก็คือสิปลื้มใจในหลานสาวคนนี้คักเติบอยู่ละไปพี่น้องเพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งบ่อยมากๆนะคะนี่ล่ะพี่น้องสำหรับโพสต์โพสต์นี้เอิ้นว่าเป็นโพสต์ที่ยอดไลค์พุ่งแล้วก็สำหรับยอดแสดงความคิดเห็นกะเก้าสิบหกรายการยอดแชร์กะห้าสิบหกครั้ง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกับพากันว่าอยากจะเห็นภาพนี้มานานแล้วนะคะมาเบิ่งความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะว่ามีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างผู้นี้นะคะว่าดังแน่นอนจากคุณย่านะคะที่หนึ่งในใจคุณย่านะคะ สวยน่ารักค่ะ ย่ากับหลานคนสวยนะคะ ขอให้ปังๆหนึ่งร้อย หนึ่งพันล้านไปเลยค่ะนะคะ ภาพนี้ประทับใจมากเลยค่ะ น้องต้องรักย่าสุภาพเยอะๆนะคะนะคะ เพราะท่านเป็นแม่ของบอสเรา ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีบอสโจ ลูกสาวคนสวยพนะพี่น้องนะคะหลานคนนี้แหละจะพาสาวน้อยเพชรบ้านแพงดังและรวย อะไรที่ไม่เคยได้ อะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น ก็จะเกิดขึ้นในทางที่ดี ก็จะได้เห็นคุณย่าคอยดูพนะพี่น้อง ตาฮักคักเนาะคุณย่ากับหลานนะคะ ดังคำอุ๋งอิ๋งที่เคยพูดไว้ว่าหลาสิพาพ่อโจ จับเงินพันล้านพะนะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ เฮงๆปังๆจ้านะคะ ยินดีกับคุณย่าเด้อจ้า มีลูกชายเก่ง ยกย่องเชิดชู แม่ผู้บังเกิดเกล้าสุดยอดคัก มีหลานสาวเป็นตาหักถึงสามคน จักน้อยก็จะมีน้อง YouTube หลานชายอีกคนแล้วพะนะพี่น้องนะคะ เป็นจังใดนี่ผู้นี้นะคะว่า แค่โพสต์รูปคู่ คนกดไลค์ หนึ่งจุดสาม เค คิดแค่นี้พอแล้วเปรียบเทียบกับโพสต์อื่นๆดูครับ ไม่ปังได้ไงครับคุณย่าพะนะพี่น้องเป็นจังใดแม่นค่ะพี่น้องสำหรับโพสต์โพสต์นี้ของย่าสุภาพถือว่าปังก้อนมูถือว่ายอดไลค์ยอดแชร์นี่ปังก้อนมูเลยวันเถาะนะคะ หลายคนก็พากันว่าประทับใจในภาพภาพนี้มากนะคะแล้วก็สำหรับเพิ่นก็สำหรับย่าเพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์ถึงหลานสาวอยู่บ่อยๆนะคะ นี่พี่น้อง ก็ได้มีการโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งนะคะว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งขวัญใจมหาชนนะคะ เป็นจังใดแต่ละโพสต์ที่เพิ่นโพสต์ถึงหลานสาวเพิ่นนะคะ แลงนี้ลาบเทาแซ่บๆอยากกะกินฮอดอีหลาอุ๋งอิ๋งลิงน้อยนางสิมากินแนวนี้ คือยาแซ่บๆปีละเทือพะนะพี่น้องแม่นค่ะสำหรับอุ๋งอิ๋งน้องสิมากินอาหารแบบนี้ละนะคะลาบเทาลาบงัวนะคะต้มอึ่งแบบนี้ละนะคะ คือว่ากินง่ายอยู่ง่าย ถึงแม้ว่าจะเป็นศิลปินเป็นซุปตาดังไปแล้ว แต่ตอนนี้นะคะ ถือว่านี่ละ เป็นศิลปินที่ติดดินแห้งใช้ชีวิตติดดินมากๆสำหรับเด็กน้อยคนนี้ก็ขอชื่นชมในตรงจุดๆนี้นะคะนี่ละพ่อน้องเป็นคนแบบนี้เลยเฮ็ดให้ได้ เจ เอฟ ซี Fan Club ไปเต็มๆนะคะแล้วก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ เอฟ ซี Fan Club มีความคิดเห็นว่าจังไหนกับภาพยนตร์เรื่องนี้สิได้จักล้านนะคะ แต่ว่าหลายคนก็พากันว่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยพันล้านมาอย่างแน่นอนพะนะพี่น้องนะคะ เพราะว่านี่ละได้เห็นแล้วนะคะว่า สำหรับหนังเรื่องนี้เพิ่นก็สิมีการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องลี้ลับนะคะ เป็นเรื่องลี้ลับสำหรับหนังเรื่องคายอ้อเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็พากันว่า ต้องดัง ต้องปังอย่างแน่นอนแต่มีการรวมเอาศิลปินที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะบ่ว่าสิเป็นทางด้านเบลนี่พาดานะคะ ทางด้านออฟสุรพลนะคะ ทางด้าน นางเอกอ้อมแอมนะคะทางด้านน้องอาอายสกุณาพรทางด้านบอสนกพงศกรพี่น้องเป็นจังใดมีแต่ศิลปินที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะแล้วก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็ได้มีทางด้านเบลนิพาดาเป็นนางเอกของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นจังใดสำหรับเบลนิพาดาคันพูดถึงเพิ่นแล้วนี่คือว่ามีแต่ผลงานที่ เด่นๆปังๆเท่านั้นเลยนะคะคือว่าน้ำเสียงเพิ่นนี่สิบพุ่งสิบพุ่งแบบพุ่งเลยวันเถาะสำหรับเบลนิพาดาถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลากหลายคนกับพากันให้การติดตามเพิ่นมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะละกันนี่ละพี่น้องหลายคนกับพากันว่าสำหรับเบลนิพาดานี่มีเค้าโครงหน้าเหมือนทางด้านอุ๋งอิ๋งอยู่นะ ถ้านะเขามองดีๆพี่น้องก็มีอยู่นะคะเป็นบางหม่องเนาะพี่น้องนั่นแหละพี่น้องสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เชื่อว่าสิเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เชื่อว่าหลายคนก็สิว่าคุ้มกับค่าบัตรที่ได้ซื้อเข้าไปเบิ่งนะคะแล้วก็สำหรับในตอนนี้คนที่อยากสิสนับสนุนอยากสิเหมาโรงหนังนะคะก็สามารถติดต่อไปได้ก็สามารถติดต่อบอสโจไปได้นะคะสำหรับหนังการเหมาโรงหนังหนึ่งหนึ่งรอบพี่น้องก็สิอยู่ในราคา สามหมื่น นิดๆนะคะสำหรับผู้ใดที่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะก็สามารถติดต่อทางด้านบอสโจยมนินไปได้นะคะตอนนี้เอิ้นว่า มี เอฟ ซี แฟนคลับหลากหลายท่านหลากหลายคนได้มีการเหมาโรงหนังหลายคนไปแล้วนะคะขนาดยังไม่ถูกใช้ออกมาแต่ว่านี่ละ ก็รู้เลยนะคะว่าหนังเรื่องนี้ต้องปังต้องดังขนาดไหนนะคะนั่นละพี่น้องก็ขอให้หนังเรื่องนี้ได้พันล้านนะคะจำได้ว่าพี่น้องสำหรับคำบอกของอุ๋งอิ๋งนะคะที่เคยบอกไว้นะคะว่า หลาสิภาพพอโจจับเงินพันล้านนะคะ หรือจะเกิดกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องมารอเบิงรอติดตามนะคะเชื่อว่าบ่เกินใจอย่างแน่นอนนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็อดใจจักน้อยนะคะถ่าจักน้อยก็ใกล้แล้วล่ะพี่น้องก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ เพียงแค่กี่เดือนล่ะพี่น้องเดือนนี้เดือน เดือนนี้เดือนอ่ามิถุนายนนะคะมิถุนายน กรกฎาคมสิงหาคม กันยายนตุลาคม มิถุนายนโอ้ หลายเดือนอยู่ตัวนี้พี่น้องนะคะเหลืออีกหลายเดือนอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเสียไว้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนรอได้เสมอนะคะนั่นนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะก็รู้สึกดีใจนะคะที่คุณย่าได้มีการแชร์คลิปไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนน้องเขาก็มาสวัสดีค่ะ